บันทึกการต่อต้านรัฐประหารในพม่าวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภูมิภาคชาติพันธุ์ ในการสู้รบครั้งใหญ่เมื่อวานนี้ที่ตำบลปาลอ อำเภอ kawthoolei เบท-ทวาย เขตตะนินทรีบนแผนที่พม่ากองทัพกะเหรี่ยงและกองกำลัง พี ดี เอฟ ได้ทิ้งระเบิดขบวนรถของรัฐบาลระหว่างทางจากปาลอไปยังมะริด กองกำลังของรัฐบาลทหารเข้ามาช่วยเหลือขบวนรถที่ประสบภัย และพวกเขาก็ตกเป็นเป้าหมายเช่นกัน กองกำลังกะเหรี่ยงร่วมยิงตลอดบ่าย และในตอนท้ายทหารอย่างน้อย ยี่สิบ นายเสียชีวิตและบาดเจ็บ สิบ นายกองทหารยังได้สังหารโล่มนุษย์ที่เป็นพลเรือนไป สาม ชิ้นชาวกะเหรี่ยงจับอาวุธจำนวนหนึ่งจากศัตรูที่ตายแล้ว ในเขต kawthoolei ดูปลายา เมืองเมียวดีบนแผนที่พม่า พลซุ่มยิงของกองพันกะเหรี่ยงคอบราได้เลือกกองกำลังทหาร สาม กองทหารเมื่อวานนี้ในเมือง Kyainseikgyi ไฟ พี ดี เอฟ ที่ใช้โดรนบอมซึ่งเป็นพันธมิตรกับกองทัพกะเหรี่ยงได้ทิ้งระเบิดด่านตำรวจที่สะพานแห่งหนึ่งทำให้ทหารเสียชีวิตสองนายและทำให้เจ้าหน้าที่รัฐเผด็จการทหารบาดเจ็บหนึ่งนายและทหารอีกสองนายกองกำลังของรัฐบาลทหารประมาณเจ็ดสิบนายได้ย้ายกลับเข้าไปในซากปรักหักพังของค่ายที่หายไปของพวกเขาที่เจตในเขตตำบลคอตีรีคาวคาเรกในแผนที่พม่ากองกำลังกะเหรี่ยงเข้ายึดค่ายทหารเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนจับกุมทหารรัฐบาลทหารสองนายสังหารเจ็ดนายและยึดอาวุธกองกำลังกะเหรี่ยงจึงเผาค่ายและจากไปกองกำลังของรัฐบาลทหารชุดใหม่ได้ปล้นหมู่บ้านและปล้นพลเรือนเข้ามายิงปืนครกและปืนและทำลายคลินิกและบ้านบางหลังในรัฐอาระกันกองกำลังของรัฐบาลทหารบุกเข้าไปในค่ายผู้ลี้ภัยที่ยานอองในเมืองบุทิดองอและบังคับผู้ลี้ภัยให้ออกไปโดยใช้ปืนและสั่งให้พวกเขากลับไปยังหมู่บ้านของพวกเขาซึ่งอยู่ในเขตสู้รบบางหมู่บ้านไม่มีอยู่อีกต่อไปเนื่องจากการเผาของรัฐบาลทหารทหารได้ตัดเส้นทางคมนาคมป้องกันไม่ให้ผู้ลี้ภัยได้รับอาหารในขณะที่ครอบครัวทหารซื้ออาหารส่วนใหญ่ในรัฐมอนไฟ พี ดี เอฟ ท้องถิ่นในเมืองเย่ได้แลกเปลี่ยนการยิงกับกองกำลังของรัฐบาลทหารเมื่อวานนี้ที่คาวซ่าเป็นเวลา ยี่สิบห้า นาทีกองกำลังทหารสามนายรวมทั้งเจ้าหน้าที่หนึ่งนายและนักสู้ พี ดี เอฟ สองนายถูกสังหารกองพลภายในกองทัพทหารกองทหารไม่พอใจเพราะเจ้าหน้าที่ของพวกเขาเก็บกำไรทั้งหมดจากบ่อนการพนันที่ผิดกฎหมายและการสกัดไม้ตลอดจนเงินสดที่รีดไถจากธุรกิจในท้องถิ่นและค่าไถ่จากตัวประกันพลเรือนที่ถูกจับและไม่แบ่งปันเงินกับทหารแต่ผู้บัญชาการท้องถิ่นจะจ่ายเงินให้ผู้บังคับบัญชาของตนเท่านั้นรายงานจากตำบลมะอูปิ่นในเขตอิรวดีทหารถือว่าสิ่งนี้เป็นการทุจริตที่ไม่เป็นธรรมและนำไปสู่ความตึงเครียดภายในกองพัน การรณรงค์ก่อการร้ายหมู่บ้านเผือกเอิร์ธเอิร์ธกองทหารเผาหมู่บ้านซอชวงตำบลกันบาลูแคว้นสกายวันนี้ทุบตีชาวบ้านและจับตัวประกัน เจ็ดพันห้าร้อย คนในหมู่บ้านนี้และหมู่บ้านใกล้เคียงสามแห่งเป็นผู้ลี้ภัยกองทหารกำลังยิงปืนครกเข้าไปในหมู่บ้านอลีคอน ตินดอและแอลวิงยี่ในเมืองโมนีว่ากองทหารได้ทำลายหมู่บ้านโมนีว่าเจมอนเมื่อวานนี้ลักพาตัวตัวประกันจำนวนมากรวมทั้งครอบครัวทั้งหมดที่หลบภัยอยู่ในวัดแห่งหนึ่งสิ่งนี้เกิดขึ้นหลังจาก พี ดี เอฟ วางระเบิดขบวนรถบนถนนใกล้เคียงเป็นนโยบายของกองทัพพม่าที่มีมาช้านานในการตอบโต้พลเรือน กองกำลังป้องกันประชาชน พี ดี เอฟ เอส ในเขตสเกอิงนักสู้ สองร้อย คนจากฝ่าย พี ดี เอฟ สี่ฝ่ายจากเมืองสลิงยี่ปาเล เยซาเกียวและมียิงโจมตีค่ายทหารของรัฐบาลทหารที่เคียเด็ดในเมืองซาลิงยี่เมื่อวันที่สองตัน คอควาย โดยยึดบังเกอร์ สาม ใน ห้า แห่งก่อนที่จะถูกขับออกจากเฮลิคอปเตอร์ สอง ลำ ที่เข้ามาเพื่อบรรเทาด่านที่ล้มเหลว เฮลิคอปเตอร์ยังหันปืนใส่หมู่บ้านพลเรือนทำให้ชาวบ้านต้องหลบหนีจากทหารและตำรวจ หกสิบ นายที่ประจำการอยู่ที่นั่นมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ห้า คนแต่ยังไม่ทราบจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมดนักสู้ พี ดี เอฟ สองคนถูกฆ่าตายและบาดเจ็บอีกหลายคน โดยปกติตำรวจควรจะลาดตระเวนในเมือง แต่ฝ่าย พี ดี เอฟ ถูกกักขังอยู่ในบังเกอร์เมื่อวานนี้ฝ่าย พี ดี เอฟ ริมฝั่งแม่น้ำชิงวายในเมืองคานี่ถูกยิงบนเรือเสบียงของรัฐบาลทหาร ทำให้ทหารเสียชีวิต สิบสี่ นายและบาดเจ็บ ห้า คนบนเรือวิดีโอแสดงเรือที่มีควันเป็นคลื่นหลังจากถูกชน วันนี้เรือทหาร สิบสี่ ลำลาดตระเวนแม่น้ำและยิงเข้าใส่หมู่บ้านริมแม่น้ำทำให้ประชาชน สองหมื่น คนหลบหนีกองกำลังภาคพื้นดินบุกหมู่บ้านเอ็นเทวงทางเหนือและตะวันออกในเมืองกินอูไฟ พี ดี เอฟ ที่ติดตามตรวจสอบกองทหารของรัฐบาลทหารที่สร้างบังเกอร์ป้องกันคอนกรีตที่ถนนและสะพานรถไฟได้ทิ้งระเบิดที่แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยจากโดรนทำให้ทหารเสียชีวิต แปด นายที่เมืองซาลิงยีเมื่อวานนี้ฝ่าย พี ดี เอฟ สังหารตำรวจรัฐบาลทหารสี่นายขณะที่พวกเขากำลังจับจ่ายซื้อของในหมู่บ้านยองผิงยีทหารมาถึงและเริ่มยิงเข้าไปใน สิบเอ็ด หมู่บ้านในพื้นที่บังคับให้ชาวบ้านทั้งหมดคว้าข้าวของและวิ่งหนีในเขตมันเดเลหลังจาก พี ดี เอฟ ในเขตเมืองคิกส์ได้ซุ่มโจมตีเจ้าหน้าที่ของบริษัทไฟฟ้าของรัฐบาลทหารและตำรวจติดอาวุธสามนายระหว่างทางไปฝากใบเสร็จรับเงินที่ธนาคารเมื่อวานนี้ตำรวจสองคนสวมชุดธรรมดาในเมืองซันไกแซงทำเป็นว่าฝากใบเสร็จของบริษัทไฟฟ้าที่ธนาคารเพื่อดึงดูดฝ่าย พี ดี เอฟ ให้ถูกจับได้อย่างไรก็ตามกับดักได้ผลย้อนกลับเมื่อฝ่าย พี ดี เอฟ ยิงและสังหารผู้บังคับการตำรวจและรองผบ.ตร.แล้วจากไป ขบวนการไม่เชื่อฟังพลเรือน ซี ดี เอ็ม ทหารของรัฐบาลเผด็จการทหารสองคนที่ทำงานในโรงงานอาวุธในเขตมาเกวได้รับการประกาศว่าเสียชีวิตโดยรัฐบาลทหารหลังจากที่พวกเขาหายตัวไปในเดือนพฤศจิกายนอันที่จริงพวกเขาถูกจับทั้งเป็น ที ดี เอฟ พวกเขากำลังแนะนำกองกำลังของรัฐบาลเผด็จการอื่นๆอย่างเปิดเผยให้ออกจากกองทัพและเข้าร่วม ซี ดี เอ็ม และกล่าวว่าพวกเขาถูกเก็บไว้ดีกว่ามากในฐานะเชลยศึกมากกว่าที่พวกเขาเคยเป็นทหารของรัฐบาลเผด็จการรัฐบาลทหารได้กักตัวพนักงานของตัวเองหลายคนหลังจากการรั่วไหลของเดือนกันยายนบันทึกช่วยจำ ยี่สิบหก ข้อห้ามไม่ให้รวมตัวเลขผู้เสียชีวิตทางทหารในรายงานภายในเนื่องจากการรั่วไหลของข้อมูลดังกล่าวต่อสื่อมวลชนและสาธารณะอย่างต่อเนื่องพนักงานที่เกี่ยวข้องกับการรายงานและข้อมูลถูกล็อกและโทรศัพท์มือถือของพวกเขาถูกยึดขณะที่รัฐบาลทหารพยายามระบุว่าใครเป็นผู้ทำบันทึกช่วยจำรั่วไหลข่าวขอองค์การล้างข้อมูลภายในนี้ยังรั่วไหลไปยังสื่อมวลชนโดยแหล่งข่าวภายในดังนั้นการรั่วไหลยังคงดำเนินต่อไปรัฐบาลสามัคคีแห่งชาติระดมเงินได้ เก้า ล้านดอลลาร์จากการขายที่ดินที่ทหารยึดอย่างผิดกฎหมายเมื่อหลายปีก่อนที่ดินอยู่ในเขตเมืองปะเทิงยีของมันดาเลและเงินจำนวน เก้า ล้านดอลลาร์มาจากเงินดาว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ดินและขายที่ราคารวม ยี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์ซึ่งยังคงต่ำกว่าราคาตลาดเรื่องนี้เกิดขึ้นหลังการขายที่ดินที่คล้ายกันจากฐานทัพทหารในย่างกุ้งและการประมูลบ้านในย่างกุ้งของเผด็จการมินอองไหลซึ่งระดมทุนได้ สิบ ล้านดอลลาร์อาเซียนไม่ได้เชิญเผด็จการพม่าเข้าร่วมการประชุมสุดยอดครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ที่กัมพูชาในเดือนพฤศจิกายนแม้ว่ากัมพูชาเจ้าภาพจะมีระบอบการปกครองที่คล้ายคลึงกันซึ่งเป็นมิตรกับรัฐบาลทหารที่ผิดกฎหมายของพม่าการไม่เชิญนี้เกิดจากแรงกดดันจากสมาชิกอาเซียนที่ปกครองตามระบอบประชาธิปไตยโดยเฉพาะมาเลเซียหลังจากที่ระบอบการปกครองของพม่าปฏิเสธเงื่อนไขที่ลดน้อยลงของอาเซียนในการลดความรุนแรงในวงกว้างอาเซียนจะยอมรับเฉพาะตัวแทนที่ไม่ใช่ทางการเมืองจากพม่าหมายความว่ายังไม่พร้อมที่จะตรวจสอบรัฐบาลสามัคคีแห่งชาติซึ่งประกอบด้วยนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งอย่างถูกต้อง